เดี๋ยวว่าพามาดูนะคะ ความสวยงามในป่า พวกเธอเห็นไหม งามไหมคะ ทำไมฉันหลงใหลกับป่าพวกนี้จังเลย มันเหมือนมีบริวารเลยเนาะ เนาะ ว้าว มาดูต้นนี้นะ ต้นนี้มือมันใหญ่เหมือน ที่ตัก หนาวมาก ดูความอลังการและก็ใหญ่ของมัน ผมเข้าปาก จะพาไปดูข้างล่างนะคะเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้มันก็สูงนะเนี่ย อุ๊ย เข้าไปข้างใน สูงไหม ว้าว ให้ดูต้นไม้ แบบนี้ฉันชอบ ฉันชอบที่จะเข้ามาป่า ตรงนู้นก็ แสงแดดกำลังส่องนะเพื่อนๆ ดู เหมือนวิมานไหม โอ้ย สะออน สะออนป่านะ คือป่าพวกนี้มันสวยมากจริงๆ เลยพวกเธอ มันสวยงามมากเลย ฉันอยากจะบอกเลยนะ